เฉียดมาถึงทหารแล้วอะแต่งตั้งโยกย้ายห้าเสือโผประกาศเรียบร้อยเป็นยังไงพี่
เออ อ่ะโผประกาศ ประกาศห้ากันยาเรียบร้อยแล้ว
พี่ พี่บอกมาหน่อยดิว่าใครเป็นใครใครเป็นใครอะไรยังไง
อ่ะคืออ่ะโผนี้เนี่ยแปดร้อยหกสิบสองคนเนี่ยคือก็ตำแหน่งหลักๆผบ.เหล่าทัพที่เปลี่ยนเนี่ยก็เป็นไปตามที่สื่อเราคาดการณ์ก่อนหน้านี้อาจจะมีขยับอ่าอ่าไม่ตรงบ้างอะไรเล็กน้อยแต่ว่าต้องบอกว่าภาพรวมของกองทัพไทยเนี่ยคือทั้งสี่เหล่าทัพเราเปลี่ยนผู้บัญชาการเหล่าทัพสี่คนนะปลัดผบ.สูงสุดอ่าผบ.ฐานเรือและผบ.ฐานอากาศ ซึ่งคนที่ขึ้นมาเป็นผบ.เหล่าทัพชุดใหม่เนี่ยสามคนเป็นเตรียมฐานรุ่นยี่สิบสี่คือปลัดกระทรวงกลาโหมก็คือบิ๊กหนุ่ยพลเอกธราพงษ์มะละคำ
ค่ะ
ซึ่งขึ้นจากรองปลัดเป็นเตรียมฐานรุ่นยี่สิบสี่รุ่นเดียวกับพลเอกทรงวิทย์กับผบทอบิ๊กไก่แล้วก็ปลัดกลาโหมสนิทชนกเนี่ยแฟลิซ่าเนี่ยรุ่นยี่สิบสี่เหมือนกันหมด
อืมอืมอืม
แล้วพลเอกพลเอกธราพงษ์เนี่ยเขาก็เป็นน้องรักของปลัดปลัดสนิทชนกเนี่ยเขาเติบโตจากสายบ้านป่ารอยต่อเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ไม่ต้องห่วงว่าเขาเป็นฐานอาชีพคือไอไอการเติบโตการมีนายมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแปลว่าเขาจะต้องไปเข้าข้างลุงป้อมหรืออะไรยังไงแต่ยังไงก็ตามอย่าลืมว่าในรัฐบาลนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณอนุทินกับลุงป้อมก็มีความสัมพันธ์อันดีกันแม้ว่าลุงป้อมจะไม่ได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีแต่ว่า
อ่า อย่าเพิ่งสรุปไปนะไม่แน่นะอย่าเพิ่งสรุปไปนะ
ส่วนหนึ่ง ไม่คือ เออแต่ยังไงก็ตามเนี่ยคือจริงๆอ่ะนะต้องบอกนะว่า ทีมงานของพลเอกประวิตรเนี่ยโดยเฉพาะนายทหารหลายท่านเนี่ยเขาตั้งความหวังเป็นรัฐมนตรีกลาโหมมาแล้วนะ
อืม
เออแต่ปรากฏว่าก็ยังไม่มีการยืนยันว่าโควต้ากลาโหมเนี่ยจะให้ใคร
อื
เออโอ้ยมีชื่อมาสองสามคนเลยในสายของพลเอกประวิตรอ่ะ
ม แต่อย่างน้อยมาสนับสนุนพลังประชารัฐมาสนับต้องมีเก้าอี้สัก
ใช่ใช่มีมีแต่เพียงแต่ว่าเขาแต่เพียงแต่ว่าเพราะว่ากลุ่มของคุณสันติใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้โควต้าเก้าอี้อะไร
สองสองเก้าอี้สามเก้าอี้นะต้องมีอยู่แล้วแหละ อ่าใช่ อืม
อ่ะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งอ่ะท่านปลัดกลาโหมท่านใหม่ท่านก็เป็นสายพลเอกประวิตรซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณอนุทินอยู่แล้วใช่ไหมอันที่สองก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่เนี่ยบิ๊กหยอยพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ขึ้นจากรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนี่เขาก็เพื่อนรุ่นยี่สิบสี่ของปลัดกลาโหมแล้วก็พลเอกทรงวิทย์อ่าแล้วก็บิ๊กไก่ผบทอด้วยก็ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนนี้จะนั่งสองปีปีเจ็ดสิบบิ๊กหยอยนี่จะแนวเงียบๆนิ่งๆแต่คม
อืม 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 อืมอืม อืมอืม
จะแตกต่างกับอ่าบิ๊กออฟพลเอกทรงวิทย์ที่เขาก็เออเขาจะแบบ เออเขาจะมี action เขาจะแบบพูดเขาจะแบบพูดเยอะกว่าเออดุดันดุดันโดยเฉพาะก่อนเกษียณเนี่ยดุดันมากเลย
ดูดันหน่อยดูดันหน่อยอ่า อืมอืม
อ่าส่วนผู้บัญชาการทหารบกยังคงเป็นบิ๊กปูพลเอกพนาเหมือนเดิมนั่งเป็นปีที่สองแต่
แต่ แต่ อืม
แต่ได้มีการ วางเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่นยี่สิบหก
อืม อืม
ขึ้นมาเต็มแผงเลย
อืมเอา
เต็มคาราเบลคำนี้ไม่ได้ใช้นานมาก
เขาเขาบอกว่าคนที่วางมาเป็นอะไรผู้ช่วยคนที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยมันมีความหมายอะไรยังไงเออ
ผู้ช่วย ใช่คืออ่ะโผที่ผ่านมาเนี่ยแม่ทัพภาคหนึ่งอ่ะน้องรักพลเอกประยุทธ์น่ะพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพใหญ่เนี่ย
อืม
เขาเป็นแม่ทัพหนึ่งแล้วเขาโดนโจมตีเรื่องชายแดนเขมรเห็นไหมโดนหนักมากเลย
ภาคหนึ่งถูก
จนคิดเลยว่าเฮ้ยเขา
เฮ้ยเขาเพิ่งพูดเป็นสองวันนี้เองนะเห็นให้สัมภาษณ์
เออเขาลงพื้นที่
ปกตินี้ไม่เห็นพ่อคนนี้เนี่ยพูดเลย
เขาดุดันเขาไม่เขาไม่ช่วย ก็นี่ไงเขาไม่ค่อยออกสื่อ
ตั้งแต่สมัยเป็นหัวหน้าทีมรปภ
ใช่ก็นี่ไงเขาไม่ค่อยออกสื่อแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยทำให้เขาได้บทเรียนว่าเขาต้องพูดบ้าง
ลุงละ จับไมค์พูดเลยเรางงเลยวันนั้นเอ้ยพูดเป็นนี่หว่า
ใช่วันนั้น วันนั้นลงพื้นที่ไง
เออ
แล้วนอกเหนือจากนั้นคือตั้งทีมโฆษกทัพภาคหนึ่งขึ้นมาเอาเสซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นโฆษกแล้วก็อธิบายแทนเลยแล้วพูดเลยนะโอ้โหคำพูดที่ที่แม่ทัพหนึ่งเนี่ยเขาฝากโฆษกทัพภาคหนึ่งมาประกาศเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่หิวแสง
อืม อืม
ที่ผ่านมาที่ไม่ได้พูดเนี่ย
พูดทีนึงหาเรื่องเชียวเดี๋ยวเหอะ
เออ เนี่ยมีคนตีความเลยว่ากระทบกระเทียบใครหรือเปล่า
พูดมาหาเรื่องเลยอ่ะ
เขาบอกว่าหนึ่งเป็นคนที่ไม่หิวแสงไม่ได้ต้องการฉายแสงแล้วที่สำคัญคือเป็นคนที่อดทนอดกลั้นปิดทองหลังพระเพราะอะไรสิ่งที่ทัพพื้นที่ทัพภาคหนึ่งทำมันจะต้องเป็นแบบเงียบๆไม่ใช่ไปพูดให้มันกระโตกกระตากและพอถึงเวลา
อืม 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 อันนี้ว่าแม่ทัพภาคสอนกระโตกกระตากเหรอ
ทำไม่สำเร็จ อันนี้คิดเองเขาไม่ได้พูด
เอาล่ะ
อันนี้มีคนคิดเปรียบเทียบเองก็เหมือนเขาบอกว่าเหมือนวันที่เขาทัพภาคหนึ่งอ่ะยึดพื้นที่ชายแดนไทยเขมรอ่ะตรงนั้นเนี่ยที่มันเป็นพื้นที่ที่เขมรมันล้ำมาเยอะแยะจนรวมถึงบ้านหนองจานอ่ะถ้าไม่ทำแบบเงียบๆอ่ะเขมรมันตั้งรับทัน
อ
อันนี้เขมรตั้งรับไม่ทันจนถอยไป
ืม อืม
เขาบอกว่าแม่ทัพเนี่ยอำนวยการยุทธเองมาตลอดอ่าแต่อ่าเราอย่างที่เราบอกไงว่ามันไม่มีผลต่อการโยกย้ายเพราะว่ามันเป็นการโจมตีในทางหน้าสื่อบ้างทาง
อืม อืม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 
โซเชียลบ้างเพราะฉะนั้นเขาก็ขึ้นผู้ช่วยผบทบขึ้นห้าเสือ
อืมอืม ลำดับที่เท่าไหร่
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวผบทบเขาจะมอบหมายอีกทีแต่เขาขึ้นผู้ช่วยแล้วแต่ที่น่าจับตามองคือพลเอกพนาผบทบเนี่ย
อืมอืม
เขาเอาเพื่อนร่วมรุ่นจากผบหน่วยรบพิเศษซึ่งอายุราชการถึงปีเจ็ดหนึ่งพร้อมกับแม่ทัพพลโทอมฤตเนี่ย
คนอมฤตพี่ใหญ่อะไรเนี่ยนะ
ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยเออ
คู่กัน
คู่กันเลยเกษียณเจ็ดหนึ่งพร้อมกัน
แต่ ทีนี้ก็ต้องมองดิว่าใครจะอยู่อันดับหนึ่ง
ใช่ก็อยู่ที่ผบบิ๊กปูจะตั้งว่าใครดูเป็นผู้ช่วยหนึ่งใครเป็นผู้ช่วยสอง
ใช่ไหม บิ๊กปูอืม อืม
แต่เขามองกันแล้วว่าการที่รุ่นยี่สิบหกเนี่ยเอาพลโทณรงค์ฤทธิ์คัมภีระชื่อเต้เนี่ยรุ่นยี่สิบหกเนี่ยผบหน่วยรบพิเศษเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการบอกเลยว่าเนี่ยเอามาสู้กับพลโทอมฤต
อืม
เออ
ใช่ไง
แล้วอะไรป่ะที่สำคัญคืออ่ะพลโทอมฤตเราก็รู้กันอยู่ว่าท่านเป็นลูกรักของพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ท่านก็อ่าท่านก็มีสถานะสำคัญก่อนท่านท่านก็ยังมีบารมีในกองทัพ
ค่ะ
แต่พลโทณรงค์ฤทธิ์ที่ขึ้นมาเนี่ยสายรบพิเศษหมวกแดง อ่ะแล้วพิเศษหมวกแดงอ่ะผู้ใหญ่สำคัญสำคัญในบ้านเมืองอ่ะโอ้ยหลายคนมากเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า backup ของพลโทอมฤตกับ backup ของพลโทณรงค์ฤทธิ์เนี่ย
อืม
โอ้โหแข็งทั้งคู่
โอ้โห
โอ้
แต่ว่าเนี่ยที่ที่ที่ได้ยินมาก็คือว่าถ้าใครเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่ง
อืม อืม
คนนั้นก็ จะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้ขึ้นเป็นผบทบ
ใช่แต่ว่ามันก็คือมันขึ้นอยู่กับไม่ไม่อันนี้ไม่เป็นสูตรตายตัว
อันนี้คือสูตรอะไรสูตรอะไร ไม่ใช่สูตรตายตัวอ่า
การเป็นผู้ช่วยหนึ่งผู้ช่วยสองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการมอบหมายเป็นผู้ช่วยหนึ่งเนี่ยก็จะดูงานกิจการพลเรือนกำลังพลแต่ถ้าผู้ช่วยสองจะดูเรื่องการจัดซื้อยุทโธปกรณ์เพราะฉะนั้นก็คาดว่าเขาต้องเอาเพื่อนเพื่อนมาคุมเรื่องงบประมาณเรื่องการจัดซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย อืมอืม
เพราะฉะนั้นพลโทอมฤตก็อาจจะเป็นผู้ช่วยหนึ่งแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้อง
อืม ค่ะ
อ่ามันอยู่มันบางทีมันไม่ได้ดูที่รุ่นหรือความอาวุโสแต่อยู่ที่ความชัดเจนเขาเรียกว่าเรื่องสายงานที่ได้รับมอบหมาย
เอาแล้วถ้าเราพูดถ้าเราถามมาสองคนนี้ใครจะ ได้ขึ้นผบทบ
อ่าตอนนี้เขาก็มองดิว่าลบพิเศษก็คือรุ่นยี่สิบหกเขาอาจจะ
ก็ต้องเป็นเพื่อนไม่ใช่อมฤตเหรอ
ใช่เพื่อนแต่ถามว่าตอนอันนี้เรายังไม่สามารถรู้ได้เราต้องดูว่าณเวลานั้นในอีกสองปีข้างหน้าเขาวัดพลังกันยังไง
อืม
พลเอกประยุทธ์เนี่ยโอเคท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับหรอกแต่ว่าเราก็ไม่รู้ในทางปฏิบัติอะใช่ไหมมันก็ต้องเพราะว่าเนี่ยเป็นลูกรักที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยหมายมั่นปั้นมือมาตั้งแต่เป็นผู้การกรมอะ
อืม อืม
สนับสนุนแต่ว่าตัวพลโทอมฤตเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาก็เติบโตมาในลายเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจมาก
อืม อื ม อืม
แล้วไม่แค่นั้นแม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่ที่ขึ้นมาพลโทวรยศเหลืองสุวรรณหรือว่าพี่ไก่เนี่ยเขาเป็นรุ่นยี่สิบแปด
ตกลงเป็นคนที่พี่เคยพูดไว้หรือเปล่าว่าคนนี้จะได้ขึ้นมา
ใช่ ใช่ก็คือกลายเป็นว่าณจากนี้ไปเนี่ยจากโผนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคนที่เป็นแคนดิเดตผบทบก็คือจะเป็นพลโทอมฤตซึ่งเดี๋ยวเขาจะเป็นพลเอกกับพลโทณรงค์ฤทธิ์ที่จะขึ้นมา
ค่ะก็จะขึ้นเป็นพลเอกเหมือนกันทั้งคู่
อ่าใช่แต่พลโทวรยศเนี่ยโผเนี้ยเขาขึ้นจากแม่ทัพน้อยหนึ่งเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งก่อนก็คือขึ้นตามลายก่อนแล้วปีหน้าเขาถึงจะขึ้นห้าเสือ
อืม
คือพลเอกพนาเกษียณต้องเจ็ดศูนย์ไงเพราะฉะนั้นมีเวลาที่เขาจะขึ้นตามมาทันบนห้าเสือ
อืม อื
เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะมาแข่งกัน
ม มาแข่งเพิ่มอีกอืม
สามคนใช่ก็คือรุ่นยี่สิบหกรุ่นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วเกษียณเจ็ดหนึ่งพร้อมกันอีก
อืม
เออ
ไม่ธรรมดาแล้วผบทบคนใหม่
ก็ นี่ไงเขาเลยบอกว่าพลโทอมฤตอ่ะโดนล้อม ล้อมไว้ด้วยรุ่นยี่สิบหกล้อมไว้ด้วยรุ่นยี่สิบแปด
อืม แต่อาจจะอาจจะเป็นสร้างความเป็นธรรมให้กับ อ่า
พลโทอมฤต
พลโทอมฤตด้วยก็ได้เพราะว่าคนมองว่าคนนี้ตัวเต็งยังไงคนนี้ก็ได้
เออ ใช่เขาอยู่ในไลน์
ก็ได้เอาคนอื่นมาด้วยมาประกบไว้
ใช่แล้วเราก็ต้องมองว่าอ่ะพลเอกประยุทธ์เนี่ยแม้จะมีบางกลุ่มอาจจะแบบมองว่าเออไม่พลเอกประยุทธ์ไม่แบบ
ให้เห็นว่าไม่ล็อกสเปคว่างั้นเถอะอ่า
โจมตีเออ แต่คนที่รักลุงตู่ที่ยังแบบเยอะก็มีแล้วก็อาจจะสนับสนุนพลโทอมฤตไปด้วยก็มี
อืม แต่เราอ่ะคุ้นเคยกับอ่าพลโทอมฤตมากคุ้น
เออ อ่าผู้การ
คุ้นเคยโดยหน้าตาคุ้นเคยโดยการเห็นแต่ไม่ได้คุ้นเคยกับการพูดคุย
เออ เออไม่คุย ไม่ค่อยคุย
เพราะว่าเหมือนพี่กุลจะล่วงจากปาก
จริงก็ตอนเป็นแม่ทัพตั้งแต่ตั้งแต่ผ่านมาไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยพูด
แล้วเดิน อารักขาพลเอกประยุทธ์นู่นอยู่ลิบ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 แถวแถวนู้นนู่น
เออเออ
คุมลูกน้องอีกทีหนึ่ง
ใช่ แล้วที่พี่บอกไงว่าสิ่งที่มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งก็คืออะไรป่ะเนื่องจากพลโทณรงค์ฤทธิ์เนี่ยสายรบพิเศษหมวกแดงเนี่ยรุ่นยี่สิบหกเนี่ยเขาเนี่ยสร้างผลงานตอนรบกับเขมรไว้ด้วยเพราะว่าเขาใช้รบพิเศษเนี่ยยึดภูมะเขือ
อืม อ๋อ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 หมวกแดงหมวกแดงที่พี่บอกนะนะ
แบบอะไรโอ้ไปบัญชาการรบอะไร เนี่ยแหละเออเนี่ยแหละ
สามหนึ่งสามหนึ่งอะไรนะนะ
อะไร
จะใช่อันเดียวกันไม่คนละอัน
อันนั้นรอสามเอ็ดรอสามเอ็ดของพลหนึ่งแต่อันนี้คือกองพันจู่โจมหน่วยปฏิบัติการพิเศษเออเนี่ยแหละเขาเหมือนกับว่าโชว์ผลงานไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
รอสามเอ็ดอ่ะ อ่า หมวกแดงอ่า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  อื
อ่าแล้วเดี๋ยวเรื่องเขมรมันก็ยังไม่จบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม แต่เอออย่างน้อยเราก็ภาคภูมิใจว่าทหารไทยเก่งเยอะมากเลย
อืม แหมแหม
มีแต่คนดีๆ
ไหนไหนจ้องตาสิแหม
<laughs> ตั้งแต่ลุงตู่มาเลยเออนะ
เอออ่ะ อ่ะแต่นี่แต่เอ้าแต่นี่ไม่ใช่เหรอว่ามีความพยายามจะเลี้ยวไปหาลุงตู่กันก่อนหน้านี้
ใช่มีความพยายามจะเลี้ยวอะแต่ว่า
เออ
มันไม่จำเป็นต้องเลี้ยวไปหรอกสถานการณ์นี้นักการเมืองเขาอยู่กันได้
มันยังไม่ถึงทางตันมันยังไม่ถึงทางตัน
นักการเมืองยังไม่ถึงทางตันยังมี ให้นักการเมืองทำไป
ใช่
ช่วงเวลานี้มันยังไม่มีอะไรวิกฤต
ทางตันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเลือกตั้ง เมื่อเลือกตั้งอ่ะเราคิดสมมุติเราคิดเล่นๆว่าสมมติพรรคประชาชนนะ มาฮึมเลยอย่างเงี้ย
นั่นอะไปดูตอนเลือกตั้งคราวหน้าแล้วก็ดูด้วยสถานการณ์ชายแดนคุมได้หรือเปล่า
เออ เออ ใช่
ถ้าคุมไม่ได้มีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยแหละเรือถึงหัวเรือหัวเรือถึง
แล้ว
ถึง
ไม่แล้วอย่างหนึ่ง
ถึงพลเอกประยุทธ์แน่
แล้วอย่างหนึ่งคือถ้าพรรคประชาชนอ่ะสมมติเขาได้เกินสองร้อยห้าสิบแบบแลนสไลด์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ่ะหนึ่งหรืออีกอันหนึ่งคืออีกหน่อยอ่ะพรรคน้ำเงินกับพรรคแดงอาจจะต้องมาจับกันอีกรอบหนึ่งเพื่อ
โอ้โห อืม
ป้องกันไม่ให้พรรคประชาชนขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นรัฐบาลที่เสียงน้อยกว่าแต่ว่าอาจจะมีพลังในการ
อืม
back up ให้เป็นรัฐบาลอะไรอย่างนี้ก็ได้
ทั้งนี้ทั้งนั้นอนาคตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนก็ต้องดูด้วยว่า
ใช่
อนาคตพรรคพรรคประชาชนเขาอาจจะเปลี่ยนธงก็ได้
ใช่เขาเปลี่ยนเออเขาไม่เขาไม่แตะแล้ว
ธงเขาอาจจะปรับ ด้วยความวิสัยทัศน์ด้วยการที่ก้าวมาอยู่ในการเมืองสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะมี
รู้ว่า
วิสัยทัศน์มองไปอีกทิศทางหนึ่งว่าบริบทของสังคมไทยประเทศไทยเป็นยังไงมันต้องไปแบบไหน
อ่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามคาดว่าปีหน้าเนี่ยก็คงจะมีเลือกตั้งใช่ไหมคงจะมีเลือกตั้งเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเพราะว่าอะไรป่ะ
อืม
การที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบทบเนี่ยเอาเพื่อนรุ่นยี่สิบหกขึ้นมาเนี่ยเอาเป็นว่าในห้าเสือเนี่ยนะรุ่นยี่สิบหกรองก็รุ่นยี่สิบหกเสนาธิการก็รุ่นยี่สิบหกผู้ช่วยผบทบก็รุ่นยี่สิบหกคือสามคนในห้าคนเนี่ยคือสี่คนแล้วเด็ผบรองผู้ช่วยเส คือในสี่เสือเป็นรุ่นยี่สิบหกหมด
อืม
อ่ะอันนี้ความมั่นคงแข็งแรงของเก้าอี้และอำนาจของพลเอกพนาใช่นอกจากนั้นแม่ทัพในกองที่คุมกำลัง
ยี่สิบหก
ยกเว้นแม่ทัพภาคหนึ่งแม่ทัพภาคหนึ่งคือพลโทวรยศรุ่นยี่สิบแปดแต่แม่ทัพภาคสองแม่ทัพภาคสามแม่ทัพภาคสี่ผบ.รบพิเศษใหม่ซึ่งเขาก็คือเทียบแม่ทัพภาคห้า
ค่ะ
รุ่นยี่สิบหกหมด
ยี่สิบหกพรึบ
เตรียมฐานรุ่นยี่สิบหกหมดเลย
เขาเรียกว่าพรึบยี่สิบหก
ในทางทหารเนี่ยผบทบที่เอาเพื่อนร่วมรุ่นขึ้นมาคุมกำลังทั้งหมดอ่ะ หนึ่งใช่ไว้ใจไว้ใจเพื่อนสองคือคือเป็นเพื่อนกันอ่ะมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
รู้รู้ทางกันมันรู้กันอยู่แล้วว่าใครทำงาน
ใช่รู้ทางเข้าใจกันนอกเหนือจากความที่แบบเออเอาเพื่อนขึ้นมาแต่อันนึงก็ให้ความเป็นธรรมว่าพอดีรุ่นยี่สิบหกอ่ะมันเป็นจังหวะที่ต้องเจาะขึ้นมาพอดีแต่ภาพแบบนี้มันทำให้คนหวาดระแวง
ค่ะ อืม อืม
ว่าเฮ้ยขึ้นกันมาสักขนาดเนี้ย
มันก็ไม่พ้นขนาดนี้หรอกมันก็ไม่พ้นยี่สิบหกหรอก
เออแล้วแล้วเผื่อแล้วเผื่ออนาคตมันเกิดวิกฤตทางการเมืองอะไรขึ้นแม้แต่เราจะเห็นว่าพลเอกพนาเนี่ยเขาฝากพลโทแม่ทัพกุ้งเนี่ยไปบอกประชาชนเวลาไปบรรยายแล้วว่าไม่รัฐประหารเขาไม่รัฐประหารแน่นอนเขาเป็นทหารอาชีพแต่เราก็ไม่รู้อนาคตใช่ไหมถึงเราบอกแล้ว
อืม อืม เราไม่เคยเห็นว่าทหารพูดว่าไม่รัฐประหารแล้วไม่รัฐประหารจริง
ใช่ ใช่
เวลามันเกิดสถานการณ์วิกฤตทางการเมืองหรือว่า
แล้วในอนาคตเราก็ไม่รู้
ความแตกแยกภายในประเทศ
จริงเพราะคือ
มันก็ต้องใช้
ไม่แต่เดี๋ยวนี้รัฐประหารมันไม่ได้แปลแบบลงตู่ไงไม่ได้แปลว่าเอารถเกาะรถถังอะไรมายึดอำนาจอาจจะใช้พลังของทหารความแข็งแกร่งเนี่ยเพราะว่าตอนนี้จริงๆอ่ะเขาเทียบกันนะว่า
ใช่ การรัฐประหารอาจจะสอดแทรกไว้ในกลางสภาก็ได้ใครจะไปรู้
เหมือนทหาร เขาเรียกว่ารัฐประหารซ่อนรูปอะไรก็ได้เงียบเงียบอะไรเงี้ยแต่เราจะเห็นว่าตอนนี้มีคนบางฝ่ายเขาเทียบว่าตอนนี้เหมือนรัฐประหารแล้วครึ่งหนึ่งเพราะ
อืม อืม
กองทัพเนี่ยยึดอำนาจในเรื่องของการบัญชาการการรบ
อืม
เรื่องของชายแดนไทยเขมรเรื่องอะไรเนี่ย
อ่าอันนั้นอันนั้น รัฐบาลต้องเป็นฝ่ายสนับสนุนอย่างเดียว
หนึ่ง ใช่รัฐบาลสมชไม่ได้ทำอะไรเป็นฝ่ายสนับสนุนอย่างเดียวแต่ว่าในอนาคตหลังการเลือกตั้งเราก็ยังมองในเชิงบวกนะแต่การที่ภาพของผบทบเนี่ยมีเพื่อนร่วมรุ่นมีกำลังที่แบบเขาเรียกว่ารวบอำนาจเบ็ดเสร็จอ่ะมันทำให้ผบทบคนนี้น่าเกรงขาม
แต่อย่างน้อย
และนั่งยาวสามปีอ่ะ
อย่างน้อยเราก็สรุปได้ว่าทหารมีความเป็นเอกภาพ
อ่าใช่
อ่านี่คือความเป็น
แล้ว
ความแน่นความปึกความเป็นเอกภาพ
แล้วแล้วรุ่นยี่สิบหกอ่ะไม่ใช่มีแค่ในทบผบผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ก็รุ่นยี่สิบหกบิ๊กคิมพลอากาศเอกเสกสรรคันธาที่ขึ้นมาก็รุ่นยี่สิบหกอ่าเพราะฉะนั้น
โอ้ อืมอืม ปึก
ก็รุ่นยี่สิบสี่ผบเหล่าทัพสามคนแล้วก็รุ่นยี่สิบหกผบเหล่าทัพอีกสองคน
อืมอ่าเล็กวาสนาเจาะให้เห็นแล้วว่า
อ่า เอ่อโครงสร้างอำนาจ
ห้าอ่าอ่าใช่โครงสร้างอำนาจของทหารเนี่ยวันนี้เป็นยังไงและอนาคตเนี่ยก็จะมองเห็นคร่าวๆด้วย
เอ่อจะ
ว่าจะเป็นยังไง
มองหน้าบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ไว้ให้ดีๆระวังเขาไปอยู่ทำเนียบนะ
อืมไป เอ้าเหรออู้ตายพูดซะ
<laughs> ไม่ใช่พูดเล่นไม่มีหรอก
อ่ะวัน
เพราะเขาประกาศแล้วเขาไม่ทำเออ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะอ่ะไป
อืมมีอะไรตกค้างไหม
ไม่มีตกค้างแล้ว
เออเออ
ไปหมดเวลาแล้ว
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามไว้พบกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ